กราบสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เรามาความความเป็นไปที่สวนที่เริ่มโอ้โหแปลกตานะ ตัวนี้นั่นก็คือนี่ดู นี่ก็คือดอกไม้นะครับ ดอกไม้ที่อยู่ชานเรานี่แหละนี่ ชานเราอยู่ตรงนี้ ต้นดอกไม้ต้นนี้ก็อยู่อยู่ต้นนี้ ที่เราเก็บขวดนี้เป็นระเบียบนะครับ นี่ช่อนี้อู้บิ๊กมากนะครับ ตอนเช้าต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือแมลงภู่โอ้เยอะมาก กลัวมันใส่หูเอานะตอนนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวที่ยังไม่ไม่บานก็มีแต่แต่ดอกก็เยอะแล้วนะครับ มีความสวยอีกแบบหนึ่งสำหรับฤดูแล้งที่แสนห่อเหี่ยวนี้ จะสังเกตก็คือ <laughs> นี่ โอ้มดแดงนี่เยอะมากนะครับต้นนี้นี่รังนี้เต็มไปหมดเลย เพราะว่าเราหลายปีแล้วนะครับที่เราไม่ไม่กินพวกอาหารแบบปลาเขาเรียกว่าอะไรนะปลาก้อยปลาเนาะอืมก้อยปลาพอเราไม่กินนี่ก็ทำให้มดแดงขยายพันธุ์อย่างต่อเนื่องนะครับ ขยายพันธุ์เสร็จมันมากัดเรานี่แหละนะครับดูนี่ที่ยืนบนลานนะครับนี่บนลานที่เราจะทำที่เป็นร้านกาแฟนี่ พอมองขึ้นมาก็จะเจอดอก ดอกนี้ก็ความสวยคงจะมีเฉพาะเดือนเมษานี่แหละนะผมว่าเนาะเออ <laughs> คือเดือนอื่นก็ต้องดูดูอันอื่นนะครับ เมษานี่เราจะได้ดูดอกไม้แบบนี้สวยงามมากเลย อีกหน่อยคนที่นอนอยู่ข้างบนก็คือ ตื่นเช้ามาก็มองข้ามหลังคามา <laughs> ก็จะเจอดอกไม้ แต่หน้าผมว่าเมษานี่ไม่ไม่น่านอนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้จะไม่มีห้องแอร์นะครับ แต่จะมีพัดลมให้ก็คงจะพอระดับหนึ่งอยู่หรอกพอพอใช้ได้นะ แต่ถ้ากางเต็นท์นอนตรงช่วงนี้นี่ ก็จะเห็นทางโล่งฝั่งนู้นบ้าง แล้วก็ฝั่งนี้ก็เห็นดอกไม้ แล้วก็เห็นสะพานน้อยฝั่งนู้นนะ ก็แน่นอนก็คือเห็นสะพานน้อยที่ไอ้ดำแสบที่นอนนั่นเองนะผมจะพาไปดูอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่อยากอวดนะ <laughs> อยากอยากให้ดูว่าโอ้ยอดมากเลยนะครับหมาตัวนี้นี่มาอยู่กับเราใหม่นะครับ ของชาวบ้านนี่แหละ พอมาอยู่เป็นเพื่อนกับพวกพวกนี้แล้วก็ เราให้ข้าวกินหน่อยก็ไม่กลับนะครับ ดูน้ำนะครับ ลงแบบสุดยอดเลย เราจะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนอย่างหนึ่งจากดอกไม้ที่สวยงามก็จะมีพวกมะม่วงนะครับ ซึ่งออกในเดือนนี้นี่ แต่ต้นนี้โดนสกรรมไปเรียบร้อยใครก็อร่อยอร่อยนะครับ ก็เหลือเหลืออยู่ไม่เยอะ นี่ก็เหลืออยู่ไม่เยอะ ตัวนี้นี่เป็นมะม่วงที่ใช้กินกับน้ำพริกนะครับ <laughs> แต่รสชาติดี แก้วขมิ้นนะครับนี่ วันนี้น่าจะเราน่าจะเอาพวกนี้ที่เราใส่ไว้นี่เดือนกว่าแล้ว ไปปลูกนะครับ มีต้นไม้ที่ เอฟ ซี ซื้อให้ตั้งแต่สามปีก่อนนะครับ แต่มันไม่พัฒนา น่าจะเป็นพวกมังคุดของอินโดหรืออะไรทำนองนี้แหละ ส่วนตัวนี้ในลำไยนี่มันเกิดเองนะครับ เงาะนี่ก็สามปีแล้วไม่ไปไหนมาไหนเลย เพราะว่ามันแข็งนะครับ เราจะไปปลูกที่อื่นลองดู ผลไม้ก็จะมีแบบนี้เยอะนะครับ ตัวนี้ก็คือมะนาวโหนะครับ ตัวนี้ก็คืออะไรไม่รู้ไม่เคยกินเลยนะ คือเราไม่ได้กินในสวนเราแต่เคยกินมาก่อนนะครับ นี่ทับทิมนะ มะนาวก็เริ่มจะแตกแล้วมีแต่คนมาเอานะครับ มะนาวนี่ ใคร ใครก็คือมาเอาเพื่อนเพื่อนเราไอ้พี่น้องเรานี่แหละก็มาเก็บไปใช้นะครับ เพราะว่าอีสานเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ตรงไหนพออุดมสมบูรณ์บ้างก็มาเอาไปใช้กัน ต้นนี้น่าจะมีน้ำละ ต้นนี้ก็ดกนะครับ มะนาวต้นนี้ส่วนมะม่วงต้นนี้ก็มีแค่สามลูกเองปีนี้นะครับ เพราะว่าเราปล่อยน้ำใส่ก่อน เราก็คือเปิดสปริงเกอร์ใส่นะครับ ไม่เกิดนะครับแบบนั้น ตัวนี้ก็สปริงเกอร์ก็ปล่อยใส่ แต่เห็นดอกออกมานิดหนึ่งไม่รู้จะจับหรือเปล่าผมว่าไม่จับมานะ ดูท่าทีเออสิ่งที่อยากให้มาดูนี่มาดูนี่โอ้มันเหมือนกับแห้งแล้งแล้วนะ นี่ดู น้ำขอดคลองเลยนะ เครื่องตรงนี้นี่สองเครื่องนะครับนี่ เครื่องตรงนี้สองเครื่อง น้ำก็เหลือน้อย แต่น้ำนี่มันต่อลงไปนู่นนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู บางคนว่าเห็นน้ำนิดเดียวนี่ มันจะอยู่ได้อีกสักอาทิตย์ไหมเนี่ย คือน้ำนี่มันจะมีระดับเท่ากันที่กว้างมากเลย มันก็จะดึงมากว่าจะลงได้สักนิ้วสองนิ้วนี่ก็ก็ใช้เวลาอยู่ คือได้จำนวนน้ำมากอยู่ เพราะว่ามันกว้างนั่นเองนะ เราจะลองลองเดินไปดูตามเส้นทางน้ำนะครับ ตามเส้นทางน้ำ สิ่งหนึ่งซึ่งเราคิดอยากทำ ตัวนี้อาจจะได้รื้อนิด ได้รื้อก่อนนะ เดี๋ยวสร้างใหม่ <laughs> ถ้าได้ไม้ใหม่มาเดี๋ยวสร้างใหม่ เพราะว่า เพราะว่าน้องเขาเฉนะผมว่า นี่ คือไปด้านนี้มากกว่า ความจริงจะน่ามาจะมาด้านนี้สัก เอ่อสัก คืบหนึ่งนะ ดูมันจะตรงกว่า อาจจะได้รื้อก่อนหนักมากนะครับตัวนี้นี่ รื้อคงขึ้นลำบากอยู่หรอกนี่ดู ปริมาณน้ำ เหมือนกับขอดคลองเลยนะทุกวัน เอ่อน้องชายก็จะมาลดตัวนี้นี่ ตัวยาวใหญ่นี่ไปสวนทุเรียนนู่นเลยเลยเขาที่ของพี่แดงไปอีก ส่วนของผมก็ลดอยู่ประมาณสักสิบ สิบนาทีนะ ซึ่งน้องนี่เขาลดประมาณ สามสิบนาทีนะใช้น้ำเยอะมากเลย ท่อสองนิ้วเนาะมันก็กระจาย หัวสปริงเกอร์อยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าหัว แต่มันลากไปไกลนะ เห็นไหมลงเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้ถ้าถ้าเรามีไม้สร้างสะพานนี่ คงไม่ลำบากที่จะไอ้นี่นะ นี่ดูสภาพแล้ว ดูน้ำ สภาพอีกอันหนึ่งที่ไม่เสร็จนะครับก็คือ สะพานซึ่งจะใช้ ซ่อมสะพานไม้ไผ่ผมนั่นเองนะ แปลว่าปักไปแล้ว ขาดอีกประมาณสี่ต้นนะ ก็เราก็หมดเสานะ อีกอย่างหนึ่งไม้นี่เราไปทุ่มเท แต่ก่อนไม่มีแปลนในการสร้างสะพานที่สองข้ามไปที่บ้านต้นไม้นะครับ แต่พอทีนี้เรา เราคิดยังไงไม่รู้อยากคือเราเอาส้วมเป็นหลักเนาะแต่ก่อนว่าจะมาทำตรงนี้แหละ แต่ห้องน้ำนี่มันไม่มีตรงนี้เนี่ยเราต้องเดินไกลซึ่ง ดึกดื่นเที่ยงคืนไม่มีใครทำได้ก็เลย หาวิธีให้มันติดห้องน้ำไว้ก่อนก็เลยทำบ้านต้นไม้ตัวนั้น เมื่อทำเสร็จก็ต้องมันแปลนเดียวกับสะพานก็เลยทำสะพานไปด้วยตัวนี้ก็ เลยไม่เสร็จค้างเตยอย่างนี้แหละไม่รู้ อีกกี่ปีหรอกไม้ไผ่ก็พังไปหมดนะ ผมว่าอาจจะทำรอบหน้าจะทำยากนิดนึง แต่ถ้าปักคู่หนึ่งมามันจะเหลืออีกแค่สี่เมตรนะ เรามีไม้หกเมตรอะไรพาดผ่านก็มาปักเสาได้นะครับ ลองดู อาจจะเป็นปีหน้าฮึดอีกทีหนึ่งเราอาจจะ กอบกู้สถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้ก็ได้โอ้โหไปที่ลาวแล้ว รู้สึกเอ่อเสียวๆเหมือนกันนะคือเสียวๆนี่ คือ เราเสียวไอ้นี่หรอกเราเราเสียวว่าที่ลก ที่มันร้างนะครับคือเหมือนผาส้วมอย่างนี้ เออใช้ไม่ได้เลยพังไปหมดเลย ถ้าไป ซ่อมแซมบูรณะใหม่ผมว่าโอ้โหคงลำบากมากนะ นี่ก็เหมือนกันถ้ามัน ถ้ามันพังมากจนเดินไม่ได้นี่ การซ่อมแซมเพื่อจะสร้างสะพานข้ามตัวนี้อาจจะ ได้กลับมาใช้วิธีที่ปักไม้ไผ่ก่อนก็ได้เนาะ มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นทีนี้เรามาดูน้ำที่ ที่ลากมาเครื่องนั้นนะครับว่ามีน้ำแค่นิดเดียวทำไมมันจะใช้ได้อีกเป็นเดือนจริงเหรอ คือแล้วน้ำนี่ความสูงที่มันลากไปคือลากจากทุกพื้นที่นะครับนี่ดู น้ำนี่จากนี่เลย นี่หนองนี้ใหญ่มากกว้างมากนะครับเราจะพาเดินเลยเดินเลยหนองนี้ไปนิดนึง นี่นะครับหนองนี้ใหญ่ ตอนทำนี่หมดเจ็ดหมื่นกว่านะมันลึกด้วย เดี๋ยวนี้นี่อีกเครื่องหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นี่ เครื่องนึงคือเครื่องที่ผมใช้ทางด้านทิศตะวันออกนี่ก็คือเครื่องนี้นะ วันนี้น่าจะลงไปจัดการอยู่สงสัยหัวกะโหลกไปทิ่มโคลน น้ำขึ้นไม่ไม่มากแต่ปริมาณน้ำตรงนี้นี่ลึกนะครับ อาจจะประมาณ ถ้าตรงกลางนี้คือสองเมตรขึ้นนะท่วมหัวอยู่แล้วนะแต่ ตรงที่ท่อลงนะอาจจะเหลือประมาณสัก เมตรเศษซึ่งโอเมตรเศษนี่ใช้ได้นานอยู่หรอก เราก็คงไม่ไม่ไม่ลำบากที่จะไป ไป คือ ยังไงอะลดลดมื้อเว้นมื้ออย่างนั้น ก็ดูแล้วคือลดทุกวันนะนะ <laughs> แต่ถ้าหมด ถ้าหมดแบบ ทันทีเนี่ยโอ้ย ตายนะครับตายก็คือต้นไม้ตายนั่นเองคือเราไม่ได้เผื่อเนี่ยหน้าน้ำนี่คือจากนี่มานี่เลยนะ แล้วนี่ มันต่อกันมาหมดทำไมคลองเล็กๆตัวนั้นจะจะใช้ได้อีกนาน ก็คือมันต่อมาดูหน้าน้ำนี่ มันจะเอาจากส่วนลึกลงไปเหมือนกันสมมุติว่าตัวนั้นลงคืบหนึ่งก็คือขนน้ำพวกนี้ไปหน้าน้ำไปทั้งหมดคืบหนึ่งทั้งหมดเลย มันถึงทำให้ มันได้ปริมาณน้ำเยอะ คือเราเลยใจเย็นที่ว่าใช้ใช้ไปไม่หมดหรอกประมาณนี้นะ นี่ โอ้ ตอนมาตัดต้นไม้ตัวนี้ทำไม้ไปนี่ เรายังไม่ได้เก็บเลยนะผมว่าจะให้เขามาทำเตา เผาถ่านตรงนี้ แต่จ้างใครก็ลำบากนะถ้าทำเองก็ทำไม่เป็นนะครับ เตาโบราณนี่ทำไม่เป็น นี่ดู คือจากหนองนี้ที่ว่าใหญ่แล้วนะหนองนี้ก็กว้าง แล้วก็ลึก อ่าถ้าปริมาณลึกลงไปห้าสิบเซนก็คือได้ได้น้ำประมาณห้าสิบเซนจากพวกนี้แหละ ไปเลี้ยงตรงนู้น มันยังทำให้ผมมั่นใจนะว่าเดี๋ยวนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วเนาะ สิบแปดแล้วด้วย ปกติทุกปีนี่เมษามันตกนะในช่วงสงกรานต์นี่ แปลกใจมากที่ปีนี้ฝนไม่ตก แต่เราก็ไม่ได้เผากันใช้น้ำนะครับ คือใช้ทุกวันลดทุกวันนั่นแหละ คิดว่ามันจะไม่หมดนะครับ แต่ ลง อัตราการลงจาก เพราะตรงนี้มันจะ เวลาน้ำที่เรากักไว้นี่ มันจะถึงต้นมะพร้าวพอดี ตอนนี้ลงมาแล้วน่าจะสองเมตรกว่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวหนองนี้สี่เมตร คงเหลือประมาณสัก เมตรห้าสิบนะ ผมว่าเดี๋ยววันหลังจะลงไปเดินดูอยู่ อ่าพอมีโอกาส <laughs> เอาหมอเอาตาข่ายลงไปดักปลาด้วย ปลาก็เยอะอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ทำไมไม่เงียบๆนี่ เราต้องทิ้งเศษ ต้นไม้ลงไป เช่นกระถินพวกอะไรเนี่ยลงไปเขาก็จะกินนะครับ เห็นไหมมันวิ่งอยู่วิ่งอยู่ แต่ว่า มันก็กลัวเสียงเราเนาะพอเสียงเรามามันจะหลบเลยผมว่านะ แต่ ก็อย่างนี้แหละ สัญชาตญาณเอาตัวรอดของ สัตว์เนาะสัตว์ก็เหมือนกับคน เหมือนกับเพราะว่าสัตว์ทุกอย่างนี่กลัวตายหมดนะ วันนี้นี่ก็ให้ดู ปริมาณน้ำแล้วก็เขื่อนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ เหลือเวลาอีกสองเดือนอยู่นะกว่าจะถึงน้ำจะไหลเข้าที่นี่ก็คือ หนึ่งมิถุนายนนะครับจะไหล จะไหลจากนาชาวบ้านแล้วผ่านหนองผมเนี่ยแล้วก็จะไหลลงตรงนี้ ก็คือหนึ่งมิถุนาถ้าน้ำล้นก็คือ ถึงนู่นเลยนะครับถึงต้นมะพร้าว ก็สะพานก็เยอะเลยตอนนั้นนี่ ตอนนั้นก็ไม่ได้ลดน้ำแล้วแหละเพราะว่าฝนมันตกเนาะ วันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไร ภาษาลาวเรียกกลั้นหลอดนะ ภาษาอะไรภาษาไทยบอกว่าอะไรเสียวเสียวเสียวสันหลังนะที่น้ำจะหมดนั่นเอง โอเคนะครับวันนี้พบกันยามเช้าเพราะพาเดินดูแค่นั้นแหละว่า ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรแล้วตัวเองก็ขี้เกียจมากนะนี่เอา ถุง พวกขี้ไก่ขี้วัวมายังไม่กระจายเลยนะครับตัดหญ้าก็ยังไม่ได้ตัดเลย เพราะช่วงนี้ทั้งไปเที่ยวทั้งป่วยเนาะ ก็ทำทำไปอย่างนี้แหละคนแก่ก็เร่งรีบมากไม่ได้ มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ